ศูนย์สิรินาถราชินีร่วมกับเครือข่ายรักแม่น้ำปานจัดกิจกรรมรักนะแม่น้ำปานครั้งที่ 1 ค่ะ วันที่ 17 พฤษภาคม 2515 ที่บริเวณท่าน้ำท่าหลวงบ้านตำรุตำบลเขาน้อยอำเภอปรานบุรี ศูนย์สิรินาถราชินีและเครือข่ายรักแม่น้ำปานจัดกิจกรรมรักนะแม่น้ำปานครั้งที่ 1 ประจำปี 2515 โดยมีนายคมสันหงส์ภัทรคีรีวงศ์ผู้อำนวยการศูนย์สิรินาถราชินี และนายปรีดาสุขใจในอำเภอปรานบุรี พร้อมด้วยกลุ่มจิตอาสาและกองกำลังจิตอาสาพระราชทานรวมกว่า 40 คนเข้าร่วมกิจกรรม โดยปกติจะได้จัดให้มีกิจกรรมทุกๆเดือน แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ต้องระงับการทำกิจกรรมรักนะแม่น้ำปานตลอดปี 2564 ที่ผ่านมา แต่ศูนย์สิรินาถราชินีและเครือข่ายรักแม่น้ำปานยังคงดำเนินกิจกรรมติดตามสถานการณ์แม่น้ำปราณบุรีอย่างต่อเนื่อง และจากนโยบายที่ผ่อนคลายมาตรการจากภาครัฐ ศูนย์สิรินาถราชินีและเครือข่ายรักแม่น้ำปานจึงได้จัดกิจกรรมรักนะแม่น้ำปานครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 ขึ้น โดยมีกิจกรรมพายเรือคายักเก็บขยะในแม่น้ำปราณบุรี จากท่าน้ำเฉลิมพระเกียรติถึงสะพานดำระยะทาง 3 กิโลเมตร และร่วมกันปลูกต้นลำแพนริมฝั่งแม่น้ำปราณบุรีจำนวน 46 ต้น บริเวณโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราณบุรี เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ สร้างความหลากหลายให้ระบบนิเวศฝั่งแม่น้ำปราณบุรี ซึ่งในวันนี้สามารถเก็บขยะในแม่น้ำปราณบุรีได้ 169 กิโลกรัม โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 40 คน มีจิตอาสาจากหลายภาคส่วนได้แก่ อำเภอปราณบุรี ศูนย์การทหารราบค่ายธนรัตน์ สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 3 สำนักงานสาธารณสุขอำเภอปราณบุรี กลุ่มเรือลูกแม่น้ำปราณบุรี ชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอำเภอปราณบุรี เครือข่ายรักแม่น้ำปาน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลปราณบุรี และจิตอาสาภาคประชาชน